สวัสดีค่ะทุกคนทรายขอฝากคลิปที่ตัดมาจากไลฟ์ใน YouTube หน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตาที่ประทับใจมากๆ เพราะว่าตานี้นะคะได้น้องสไปซ์มาแบกคือ 3 คนเนี่ยตายกันไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็น้องเขาแบกคนเดียว แบกจน win เลย แถมโหดขนาดที่เหมือนกับเราเล่นใน Arena Division สูงๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะติดตามช่องน้องสไปซ์นะคะ ก็มี YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวทรายจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะดูฝีมือเจ๋งๆของเขาในไฮไลท์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถช่วย donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยค่ะ คนไปไหนกันหมดวะ ไม่ได้สู้กับใครเลยเนี่ย ไม่ได้สู้กับใครจน win เลยเหรอ
เอ้ยขโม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 ย
ไหน โอ้ไม่โดนว่ะ
ยัดระเบิด
เฮ้ย ล้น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 ปะล้นปะ ว้าย ข้างหลังข้างหลัง อุ้ย
จะดาวหนึ่งแล้ว
อุ้ยน้องอาริโอไปนู่นเลยเหรอ โอเคไปก็ไป ไปเดี๋ยววิ่ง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 
ซากสองดาวดาวหนึ่ง บ้านนี้แจมอ่ะสิ่งเนี้ย
อย่าเพื่อน ขอเล่นกับเต้นนี้ก่อน
สี่ตัวเลยมาจากไหนไม่รู้ ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้วนะ
ว้า ทุกคนขอโทษ ลื่นจัด อุ้ย เออ มันโดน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 คนอื่นมันโดนคนอื่นชุบเลยก็ได้นะครับพี่คิดว่าชุบได้สไปไม่มีเกาะนี่หว่าเดี๋ยวพี่ปา ขวดนะ ถังเกาะถังเกาะ แล้วเดี๋ยวสไปขึ้นไปชุบเพื่อนทันปะ อ้าวเพื่อนอยู่นี่เหรอมองไม่เห็นขอโทษน้องซีเทลนะคะ เราขึ้นไปเก็บไอ้นี่ได้ปะวะ อุ้ย โอ้โห ไม่ ซื้อผลไม้ที่เฮเว่นแล้วบรรยใช่แล้ว แต่ตรงนั้นมีอาหารน้องขายใช่ค่ะอะไร25นะ อะไรวะสไปหนีก่อนสไปหนีก่อนได้เลยหนีก่อนได้เลย อ้า ผมว่าน้องเคี้ยวขุดไม่มีปีกต้องเป็นตัวหลักในไทม์อีเวนต์ เป็นไปได้นะคะแต่ว่าให้แบบมีซีนก็โอเคเพราะว่าน้องน่ารักนะเฮ้ย1 ต่อ 13อีกปะเนี่ย โอ้โห ให้ดิดเร็วจังอ่ะ อีดิดเหมือนไม่มีปิงอ่ะ ที่ซอยถล่มโกโก้ใช่มาหมาที่กัด ถุงยาบ้าไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ <laughs> อุ้ยขาว โอ้ไม่ถึงเสียดายเอ้ย โอ้โหเหมือนอยู่ตรงกลาง ปิงเพราะอะไรคะบางวันเล่นไม่ได้เลยเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ที่ญี่ปุ่นอะค่ะมันก็ไกลจากเราใช่ไหมคะแล้วเกมเนี้ยมันอาศัยอะไรพวกนี้เยอะมากว้า มันอาศัยอะไรแบบ ความเร็วในการส่งรับข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์เยอะอะแล้วพอมันอยู่ไกล ping ก็เลยสูงค่ะแพ็กเกจเน็ตมีผลนิดหน่อยนะคะมีผลแค่นิดเดียวจริงๆไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะแพ็กเกจแบบ20/10หรือว่า500/10อย่างเงี้ยเอ๊ย500/100อย่างเงี้ยมันก็ ping พอๆกันค่ะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันไกลนะ
กี่ตีวะเนี่ย
เยอะมากอะ ทำไมมันเอ๊ยมันเหลือ14คนอีกแล้วเหรอทำไมมันดูตึง
มันมานัวกันอยู่ตรงเนี้ย
เออ เออ อุ๊ย โอ้โฮ
โอ้คิ้วดุมาก
อุ๊ย
โคตรดุ
โลกมันน่ากลัวมากเลยอะพี่จำผม พี่จำที่ผมให้ดูได้ไหมจะมีปืนใหม่กับพิซซาเพิ่มอ๋อค่ะๆเห็นแล้วๆ มันมาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะวะแบบ วงตั้งเบ้อเร่อโอ้โฮมาแออัดกันตรงเนี้ย อุ๊ยบนหัว โอ้โฮโคตรปวดประสาทเลย นี่แน่หนึ่งหมับโอ้โฮ โอ้ พี่เขาโคตรโปรอดีตนักแข่งเปล่าระดับนั้นเลยค่ะ
มองไปปวดหัวตามเลยตอนเนี้ย
<laughs> สไปสู้มากใช่
โหดมาก
ไปกด Subscribe ห้องสไปซ์ใน YouTube ได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าช่องไหนแบบก็ search สไปซ์เฉยๆไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าไปดูคลิปที่ OG มาแบกค่ะ ที่ OG มาแบกน้องปลานะที่ใส่ลงไว้ อันนั้นก็สไปซ์นี่แหละเป็นคนแบก กี่ตี้เนี่ย 3 ตี้ 4 3 1 ป่ะ เอ้ย 4 2 1 อุ้ยอุ้ย เย้ ของเอาของเอาของเอาของ โอ้ไม่ได้เลือดอ่ะ ไม่ได้เลือด เออ มาแล้ว ตัวมันยิงกันเลยมันยิงอะไรกันนักหนาวะ โอ้โห ทำไมลามามันเยอะแยะดูดิ มันลามาคนหรือว่าลามาหลอกวะ โอ้โห ใครตาลายพิมพ์หนึ่งในคอมเมนต์นะคะ ใครตาลายพิมพ์หนึ่งในคอมเมนต์ได้เลย เฮ้ย นี่มันลามะ เออ ของจริง 3-1 สไปซ์สู้ๆ มีคนพิมพ์หนึ่ง <laughs> ล่าสุดผมตาบอดแล้วครับ <laughs> หืม เรียบร้อยน้องหมาลาก่อย มึนหัวแล้วค่ะ <laughs> ปีศาจเล่นเก่งมาก ใช่ใช่ เอาวะค่อยเก็บไปทีละตัว ตอนนี้คือแบบว่าสายใจเต้นแรงมาก ตื่นเต้นจัด
เก่งเกิน
กลับมานั่งดูขำๆตอนนี้เหมือนดูแข่งต้องชนะแล้วกด ready up เลยค่ะทุกคนกด ready up เลยไม่ต้องกลับล็อบบี้นะ เฮ้ย ดูดิความโหด
เธอเก่งมากยอมเลยอ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวพี่เอาช่องสไปไป เอาช่องสไปไปแปะลิงก์ให้แป๊บนึงนะ